ทุกคนคะ วันนี้อยากให้เราสามารถฮีลใจอะไรใครได้บ้าง มีใครเหนื่อยอะไรบ้างหรือเปล่า <gasps> พี่มอสเหรอ มอสมาจุกเหรอ เหมือนเห็น เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ไม่น่าใช่ แต่ว่าเต้ยตา แต่ว่าเต้ยตาผ้า ไม่น่าใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่แน่ๆ มันน่าจะมีคนชื่อมอง แล้วก็มีคนว่าจุก แล้วมันก็เลยอ่านผิด เตรียมของให้หลานหรือลูกเจมหรือยัง เธอฉันต้องซื้ออะไรเป็นของรับขวัญหลานเหรอ ซื้ออะไรเป็นของรับขวัญหลานดีคะ ทำไมมีคนมาพิมพ์น้ำตาลเต้ยอะคะ มันแล้วเหรอคะ มันเป็นซีนเดียวเลยนะคะ ที่เรากอดกันอะ ทองแท่งเหรอคะ ทองแท่งของเกรทวรินทร์เหรอคะ